สวัสดีครับท่านผู้ชม ภาพที่เห็นเบื้องหน้านี้นะครับ เป็นสมุนไพรกระเจี๊ยบแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงที่ สมบูรณ์เต็มที่ พร้อมที่จะเก็บ ไป ตากแห้งนะครับ เพิ่มพลังงานธรรมชาติโดยการตากแห้ง อีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายก็คือว่าเป็นการเพิ่มธาตุไฟ ให้พืช ก่อนที่จะนำไปบริโภค นะครับ เก็บเลยแม่
ลูกใหญ่เลยนะ
ลูกใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์ไทยนะครับ เป็นพันธุ์ที่จะ มีลักษณะ กลีบ เลี้ยง ใบประดับขนาดใหญ่นะครับ สีสด ยิ่งถ้าเราเก็บตอนในช่วงที่ อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วเนี่ย เป็นกระบวนการทางการแพทย์ ดั้งเดิมนะครับ ที่จะต้องนำไปประยุกต์ใช้ จากนั้นแล้วเราก็นำไป ทำความสะอาด ล้าง นะครับแล้วก็แกะเอาส่วนเฉพาะที่เรา ต้องการนะครับ นี่ครับที่เราเก็บได้ประมาณนี้แล้ว ซึ่งเราจะเก็บทยอยเก็บทุกวันนะครับเนื่องจากว่าการนำไปตากเนี่ยมันจะมีพื้นที่จำกัดครับผม เมื่อเราเก็บมาได้แล้วนะครับ ก็จะต้องมาคัดแยก ดอกที่ ไม่สมบูรณ์ออกนะครับหรือว่าส่วนที่ ไม่เหมาะนะครับ เมื่อแกะเอาเมล็ดออกแล้ว เราก็จะได้กลีบเลี้ยงแล้วก็ใบประดับอย่างที่เห็นแล้วก็นำมาฉีก ให้เป็นชิ้น ชิ้นเล็กๆแค่แม่
อันเนี้ยมันจะมีร่องของมันอยู่เนี่ย
เป็นกลีบเลยอ๋อ
จะ เสร็จแล้วถ้าเราไปล้างทั้งอันมันจะไม่สะอาดเราแกะออก
ต้องแกะออก
ทีละอัน แล้วเราก็ไปล้างน้ำ
ครับ
ให้สะอาด แล้วของเรามันเป็นอินทรีย์ไง ดีต่อสุขภาพผู้บริโภค
อ๋อ ใช่ ใช่ครับท่านผู้ชม กระเจี๊ยบที่เราของเรานี่จะเป็นกระเจี๊ยบ อินทรีย์ครับ แล้วเราก็จะมี บางส่วนที่เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ นะเป็นเมล็ดพันธุ์ เผื่อ มีท่านที่สนใจก็
เนี่ย
ทักเข้า
แกะแล้วล้างแล้ว เราก็เอามาใส่ผ้าตาก
เผื่อมีคนสนใจทำยังไงอ่ะ
ถ้าสนใจก็ต้อง pre-order สะอาด แล้วเราทำสะอาด แล้วก็ใหม่สด
ผู้ที่
เราไม่ทำค้างไว้จนหมดคุณภาพนะ เราต้องทำใหม่สด จะเอาช่วงไหนก็เอา
การถนอม กระเจี๊ยบ ก็จบลง ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ